อันฮัลโหลจ้าจ้า ฮัลโหลหืมฮัลโหลหืม สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะคะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการขมคอเรดิโอ by พบพังพร สถานีเพลงที่สนุกที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พื้นนี้รับใส่พี่น้องเพียงหนึ่งผลงานเพลงเป็นซิงเกิลใหม่ค่ะ ของสาวลำยองหนองหินห่าว หอยกิ้บกี้
หอยกิ้บกี้กิ้บกี้เก็บหอยกิ้บกี้กี้หอยเชอรี่รี่เชอรี่เก็บหอยเชอรี่รี่อันนั้นอันนี้ หอยเนาะอันอ้วนอันจอยก็
อันกินหอดกันบ่เนาะบ่ได้พอกันโดน
หอยเนาะเชอ
อันกินหอดกับกดไลค์กดแชร์เด้อ
รี่
ผู้ใดรับส้มพัน YouTube กระซับตะไคร้ให้น้ำแน่จ้า
กิ๊บกี้กิ๊บกี้
อุ้ยฝากติดตามมาน้ำแน่สำหรับขมคอเรดิโอ
เชอรี่เชอรี่กิ๊บ
เปิดมาได้2 เดือนค่ะคนติดตาม12
กี้
คน
หาหอย งมหอย จกหอย
ช่วงนี้สปอนเซอร์บ่ใครข่าวพี่น้องโอ้ยจะเงิดหลาย
เตี่ยมาผักหอมผักบัวบักหน้าข่าวหัวซี่เล่าซี่ไทยกะกี่
ผู้ใดอยากชม MV เพลงนี้เนาะค่ะเนาะฉบับเต็ม
เชอรี่หน่อยไง
ก็เข้าไปติดตามได้นะคะสำหรับ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยว่าหอยกิ้บกี้นกลำยองหนองหินห่าว
เสียมา
Official อย่าลืมกดซับตะไคร่น้ำในเด้อจ้า
แก่น้ำข้าวเหนียวห่อนห่อนกินกับลวกผักสารพัดเก็บมาจากตับจำหอยและจิ้มหอยไปนั่งต้องคุยต้องสดโหลดเด้อก้อยหอยหอยกิ๊บกี้กี้กิ๊บกี้เก็บหอยกิ๊บกี้กี้หอยเชอรี่รี่เชอรี่
หอยเชอรี่
เก็บหอยเชอรี่รี่
อันสอยจักบาทตอนพี่น้องค่อยบอกกันต่อเนาะ
อันนั้น
อันซอยสอยพี่น้องฟังสอย
อันนี้ก็หอยเนาะอันอ้วนอันจอยก็หอยเนาะเชอ
สาวซ้ำน้อยบ่หูจักหอยกิ้บกี้
รี่กิ๊บกี้กิ๊บกี้เชอ
บัดว่าเขาพาไปสี
รี่เชอรี่กิ๊บกี้
เนาะเนาะเนาะจกหอยเนาะพะนะ
เบิดจำเบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดละบ่จำบ่เบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดละจำหน่อยบ่เบิด
เบิดจำเบิดจำหน่อยกับบ่เบิด
จำเบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดละจำกันให้เบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิด
อันเพิ่นว่า
จำเบิดละจำกันให้
เบิ่งหนังโป๊แล้วบ่ได้สี
เบิด
กะซ้ำหูทฤษฎีแล้วบ่ได้ปฏิบัติ
จำกันโลด
ส่วนนี้สปอนเซอร์บ่เคยเข้าพี่น้องปองปายโอ้ยอันเล่นดีกระดอกกับบ่มีคนมาสนับสนุนกัน ตาลีตนให้ มอบความสุขให้พี่น้องผลเพียงหนึ่งผลงานเพลงเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเมื่อดึกจักนิดหน่อยเนาะค่ะขออภัย สอยอีกจักบาทก่อนแน่ อันซอยซอยพี่น้องฟังซอย
หอยกิ้บกี้กี้กิ้บกี้เก็บหอยกิ้บกี้กี้ หอยเซอรี่ลี่
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เซอรี่เก็บ
คันว่าซัวกะให้ซัวแต่คนบาป
หอยเซอรี่ลี่อันนั้นอันนี้กับหอย
คันว่าอยากกะให้อยากแต่ผัวเจ้าของผัวผู้อื่นอย่าเอามาล่องเด้อ
อันอ้วนอันจอยกับหอยเนาะเชอรี่กิ้บกี้กิ้บกี้เชอรี่เชอรี่กิ้บกี้ หาหอย
หาหอยหาหอย
งมหอย
สอยสอยพี่น้องพังสอยเพิ่นมาอีกแล้ว กะเทยน้อยเล่นแต่เลขแต่เบอร์
จกหอย
ผู้เบาเอาของใหญ่ๆมานำเสนอ
เกี่ยวมาก
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
พักหัวผักบัวบักหน้าเข่าหัวซี่เล่าซี่ไทยกะขี่เซอรี่หน่อยใหญ่ลวกแล้วมาก้อยขวดหน่อยแกง
บักพักบัวซี่เล่าซี่ไทย
ข้าวเหนียวห่อนห่อนกินกับลวกผักสารพัดเก็บมาจาก
ขอขอบคุณเพลงที่นำมาให้เปิดด้วยนะจ๊ะ
ตั้งมาเลยกินไปนั่ง
ต้นฉบับชาวลำยองหนองหินห่าวเด้อ
ตั้งตกโหลดเด้อไปหอยหอยกิ้บกี้กี้กิ้บกี้
อันเบิ้งผ้ากันเบิ้งแล้วก็อย่าขี่ทีลายเนาะค่ะเนาะแซ่ให้แน
เก็บ่หอย
ผู้ใดแซ่ขอให้รวยให้รวย
กี้
วันนี้รับสายเพียงหนึ่งผลงานเพลงค่ะ
หอยเซ
กับดีเจพบพังพร
อรี่ลี่
สถานีเพลงที่สนุกที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เซอรี่เก็บหอย
ขมคอเรดิโอ
เซอรี่ลี่อันนั้นอันนี้กับหอยเนาะอันอ้วนอันจอยกับหอย
ช่วงนี้อากาศร้อนหลายค่ะเป็นห่วงสุขภาพเนาะ
เชอรี่
ส่วนนี้ขอขอบคุณแป้งเย็นๆกันแล้วกันค่ะ
กิ้บกี้เชอรี่
ขอขอบคุณแป้งเย็นตางูนะคะ
เชอรี่กิ้บกี้
เพียงแค่ทาไข่บางๆก็สถานไปทั้งพวง
เบิดจำเบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดบ่จำบ่เบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดจำหน่อยบ่เบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดเบิดจำ
เบิดจำเบิดจำหน่อยบ่เบิด
จำกันจนเบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิด
สำหรับผู้ใดอยากให้สินค้ามาอยู่ในช่วงดีเจพบพังพรกับสถานีเพลงขมคอเรดิโอนะคะติดต่อมาได้เด้อค่ะ 0843596311 นะจ๊ะรับงานรีวิวขอเป็นงานที่แบบว่าบ่เสี่ยงต่อคุกต่อตารางคอยย่านคอยบ่อยากอยู่เขาคุก
เบิดจำเบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิด
ขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับพี่น้องที่ติดต่องานกันเข้ามาบ่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์แท่งบ่อนแท่งหวยออนไลน์อ่อนหยังบ่สามารถรับได้เด้อค่ะโอ้ยหาเงินซื้อไม่
จำเบิดจำหน่อยบ่เบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดจำกันจนเบิด
ผู้ใดอยากเยี่ยมชมทางเว็บไซต์ก็มีคือกันเนาะค่ะเนาะ www.kadorthom.com นะคะ
เบิดจำเบิดเบิดจำเบิดจำกัน
เดี๋ยวช่วงนี้ใครอยากส่ง SMS พูดคุยกับเราได้นะคะ 212224236 และ 248 ดิฉันพบพังพร
เบิด จำกันโล
ฝากติดตามไปน้ำในกันแล้วกันค่ะสำหรับขมคอเรดิโอเปิดมา2 เดือนแล้วตอนนี้คนติดตาม12 คน ฝากทับตะไคร้ช่อง YouTube ให้น้ำในเด้อเทยไทยสายฮา YouTube Channel พร้อมเพจนะคะแฟนเพจเทยไทยสายฮามีแต่ความมวลความฮาเนาะค่ะเนาะฝากไว้น้ำในกันแล้วกันสำหรับลูกหลานอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้รับใช้กับผลงานเพลงหอยกิ้บกี้สาวลำยองหนองหินห่าว เข้ากับเทศกาลสงกรานต์คัก หอยกิ้บกี้โจกหอยเนาะโจกหอยเนาะ มื้อนี้รับใช้เพียงในผลงานเพลงค่ะเอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะมื้อนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ